อ้เหนเนือเนคักแล้วคักแล้วโอเคอบอกพื้นเน้ไรอันไหนบอกว่าเนไรได้บ้านี่ฮะบอกเนไรได้บ้านี่บอกแอบนินท่าเนาะ ผู้ชยเลกลีลีจริงว่าทางเขาน่ะบ่เวียเอาเงินไ้แลน้านึงว่าบ่ได้ามมาดอกแต่ว่าเราให้ก่อนก่อนเกี่ยวเขามีแต่ว่ามื่นนะ สบายดีสบายดีน้องพ่อแม่พี่น้องของเพิ่สุขสมสุขคนเนาะเพิ่ช่องทุกวันว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกลับสวัสดีพี่น้องทางเมืองไทยกันหนึ่งมาพบมาพบกับช่องยูทูบของวายิงใยใจกันหน่อยพี่น้องเลยอ่าวีชองอีกคือเก่าคือเดิมเนาะ้องเพิ่เพิ่มเติมกับมหาตั้งสร้างพุทธพี่น้องอยู่เพื่อนน้องลาวเนาะเพิ่เพิ่แตงใดก็เข้ามาชมกันพี่น้องป่ะแผ็ทกล่องมาทางนี้เนาะพี่น้องเนาะคือว่าเมื่ออื่นทีมงานว่างพี่น้องเลยทีมงานว่างเลยกับเพิ่นสีนะฮะเพิ่นนสอั เอาประตูมาให้เป็นสิแกประตูมาให้เพราะว่าเวียงมีมรถเนะาะอใส่หมูใส่หมูใส่ทีมงานพี่น้องเลยอขอมากางได้พี่นออ้องเลยก็แถวว่ารถใหญ่มากแบบมันขึ้นมาไล่จะได้ตรงนี้นะพี่น้องพือว่าเฮาสีมาเห็ดไข่มันได้เนาะน้องดาวเมื่อวานนี่น้องดาวคนดิบมาใส่ระ,ะบบนำน้ำระบบนำได้เอากับแรงงานบอกน้องไปแล้วบอกน้องไปแล้วว่ามือเชียร์เอาประตูมามาลงเนาะพี่น้องเนานะ จากชิ่งามจากขี่ขี่ได้เฮาก็ยังบ่มั่นใจเนาะพี่น้องในสายตายคนอื่นพี่น้องเลยแต่สำหรับเฮาก็ว่างามพี่น้องเลยเนาะเอขอข่าวมาบัดนี้สบายดีเดอ้อเอาอาสบายดีไฮซิตัดคลิปก่อนโอ้โดยโดยโดยโปาบเรียบร้อยบัดนี้เนะาะขักแล้วขักแล้วขักแล้วโอ้สุดยอดสุดยอด ่านมาชว่าะอนน้ามลแม่ก้อลูกก้นนโน้นล่้บอกแม่แม่จิเอาขินชายใจเรามาได้แล้วแม่แล้วเป่าเด็กทช่ากคนอื่นอนอทำ๋ป็นพูแม่กันน้องเออเออเออักถักแล้วคักแล้วโอเคแล้วน้องแม่แม่บอกพื้นอะไรอันไหนบอกว่าเอาในอะไรได้บ้างฮะ บ่ไหนไหนเนียบ่เนี่ยบ่เอ็มนิทาเนาะนิทเวียงชู่้ยกับบาลีบ่ลีบาจริงว่าทางเข้านะบ่เวียเอาเงินให้แล้วนนึงว่าบได้ทามาดอกแต่ว่าเราให้กก่อนเกี่ยวมีแต่ว่ามื่นสิเอาเข้ามาเทเนี่สิเขาสิแกประตูมาให้ เดี๋ยบ่าได้อาพูดมาได้เจ้าจังเห็นน้ำรังอ่าโทษนะชำนี่แล้วาหะัเนานเน่ยเนก่อนมาเเขานก่อนม้อจบลงมาใช่คนอื่นมาเทเมนเมนจะให้อันพตัวตัวลบลงพุ่นกับสลบขึ้นมาพี่น่ให้จุ่มเจ้าเทแต่ว่าตเทคานนะเขาจะเอาอันเจ้าของประตูมาเทรถ เกิดมาเอาเงินใ่คอยแล้วให้คนอื่นเทอ่ะโอ้โหไอ้เอ็ดฮะอ้โหระว่าสี่มือบ่งคับ่อบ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 อครับว่าเพิ่นเผาสิทรังานใหม่แต่เพิ่นอยากเอาประตูมาชงนะนะเพิ่นมีงานใหม่แต่สมมติว่านั่นบัดสมมติว่าตอนเพิ่นอยากมาเอาบัดว่าบ่เผามาหนิบ่แล้วบัดเพิ่นที่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานอื่นแต่บังคับให้เพิ่นมาหนิมันสี่แง่นะนะแม่แมนมีแต่ใชให้เพิ่นมาแต่ เพื่อนเฮ็ดแมนแมนจากหน่อยเ้าแบบตอนเขาอยากไปตะกี้คือบมให้เขาไปว่ะเขาเห็ดแล้วเพื่อนเห็ดแล้วเป็นอาทิตย์เดี๋ยวเลยอะเพื่อนเห็ดแล้ยวจะโดนแล้ววันนี้เนอันทีมงานก็ยังมาว่างแน่ผู้ฝันจีเกะมาให้กันเขาบแบบโบมีอันนี้แกโอ้ยเนาะอยากถือเลขเด้เนาะโอ้ยเนาะอย่าลืมเลขชดยเด้ะอะโบดื้มเนาะแมน จะมาเปิดตู้อยู่นี่รถ้นี่ให้ผู้ชยมาพอนอยู่นี่เนาะคัดคัดคัี่น้องเลยเอารกันเนี่อเน้าบอนบกเอ้ามาน่นชักช่างคนเลยที่ีเงินพันนึงด้านช่างอันชักยาให้มือนิ่นบอกแจ้งพื้นขึ้นมาเนี่เนาะ เฮ็ดช้เงินบ่ให้เงินเพิ่ะอ๋อแคนั้นมันตำเนาะมันตาเพิ่มเลยนะก็เลยีีก็เลยยืมาบออ๋อเลยเลยเลยลไรปใช่ทันหมออืแลกะทันบาวทีโเนาะตอกอ่ยาเพิ่มยาพัอืมแตเบว่าโอยชามก็บคเมยีไ่เลยเลยเลยแค่ไบม่นคานะเลยยัจะยืมตบมีเนะ เราไยืมเราบ๊อบหปยืมล้ายืมไปใช้ใช้ท่านมอค่อนป่ะเบากันกับเบาลี่แล้วก็ท่านมอเนาะมาิ่นมาย่างมาเที่ือนะเบาลี่เพาะแล้วางละช้อนคนมาชักชักล้าได้บ่ท่านมอจิเจ้าสี่สิบพันได้คน่ทนเบาลี่ก็บอกว่าเออชาคนกันยังที่ประเทเวียดใการอยูได้ะจ้าบัดนี้บบอดไปให้มา

อ้าคอยเบิ mm. ่งในคลิปเยคอยอดหัวอยู well, mm ่บ hmm. uh ัน huh. ย uh ังบะเบี okay, okay. ้ยเจ้ับบันบ่งในหัอยู่น้าแล้วมันบ่มีเชยานบัมียังบ่มีเลยเชญานอยู่นาเนาะบ่มีบ่มี่างเงินเติเติมยังกเยกันก่อนแบบนั้นงมีแบบนั้นเริ่เริอดเริ่เนาะว้าวเริดเด ลงหมนี่เดี๋ยวเหลือบ่เหลือว่าเราเทฉลบเลยเบื่องเหลือเลยเหลือบอ่ะยาสะ มาน้อยเน้บมาเห็นงานเห็นงานได้แล้วก็ให้เงินเลยที่ชิปนะนะโดยบอกกันเลยบอกว่ายเซนบอกน้องดาวบอกว่ายเซนน้ำชุนเจ้ามาเห็นเวียก่ะจางชีนั่นบอกเพิ่นนะเพิ่นมาเบิ่งกะท่านช่างมาเห็นไม่ได้แต่ทรบอกแหละโทรก็ย่ามันนี่ยันเราอยู่ไกลนอ่นะมันทำแล้วมันนี่ว่าเป็นมือใหม่เห็นมัอนี่เห็นเราไปพาบอจิตไปชื่อรถบอกชือว่าเห็นลงขีด เนมันไกลมันไกลลงสวรรค์ถกเกิดขึ้นมาคอ้นมาอ่มนทำแล้วมัำแล้วมันอื่นหด้วมันมีหลายโคกเลยเนี่ โย้ว่าขึ้นไปทางพี่ก็มีโคคือกันโมเมนบอโคขกระต่ายมันยังทางนี้บางโคไงโคบวายเนาะมีโคบวายต่างหากเลยนี่เลยโคเร่งกับต่างหากมันไล่โคเลยงัรโคกันใช่แถวนี้บออ khô con cháo ăn thế này nó men bơ khô nôn nín đen nín đen cả rồi rồi ừ, đấy mà hết bỉ hết ngàn มันไ่ได้ยินเชียงแต่เฮงกับกินหอดอยู่ไรด่วยกด้ินหอดเ่นคืนะไนั้นกินข้ากับพว่อ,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 ยอ,อยกินร่วมกันอีกเดียวนี่ค่าชมเจ้าพ่ได้มานันนี้ค่อยเสียมมาข้างแม่บอกมีคัวจะกแตนประการคืนนี่อ๋อเอายามนี่ยังมีจากเตนอยู่เนาะม,มีเด้อะไรไงมอ๋มมอยก็เมื่อยมืออื่นจะก่อนประกาศตอนแรกกินนี่แล้วดยโดยโดยเพื่อเมื่อิมนต์เพื่อน เพื่อนุ <sk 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 ่งช่างกับเพื่อเมื่อรถคนมาคบกันยังเถื่อกับปกินั่นรถห้องโบสถ์ไทยไปไายไปมันห้องโบสถ์ไทยเอทีเบอร์มาในหัมมต้มมายังดีปัชมาแกงมีเพื่นชิางเมียาวนงเงียดนะกันไหมไปแล้วบัตรชาครบลูกบัตรนี้บัตรทานบัตรคนร้ายบัตรโอ้แม่นในนั้นเนาะจนท้าววิทย์วันที่สองท่านว่าเนาะผลจังฉีวาเนาะแม่นผลจังฉีวากันไหมอือันพูนช่างจั๊ยบเนาะ่าหม้อให้รัดเนาะหม้อให้ มาทีแล้วว่ะเข็นมายอมแบบเจียระจาน้อยอมเจียระจารยาเพิ่นมีแต่ว่าหอดมือมห่อดยังไหละกำจังคุยครับเจ้าหน้าที่เคนเองแม่เอาน้ำมาทาเอิญคนเราหาน้าคอยคอยรกว่าไม่นี้คอยรว่านี้คอยว่าเจ้านายเอ้ยอันทันว่าใดใจอยากให้บัวน้ำมันอยากให้บัวให้พังว่ะโดยพอได้ออกหรือบัวได้ออกอ่ะ อดจะได้เงินหาได้หาเงินหาค้ำก็บอานะโดย่นว่าเออทำก้อนทีคนที่ายทองตก้อนหนมีหมูนาะใัรมาที่ขายนงานนี้ก็เพื่อชีเจ้าที่หยางแม่นนะเนะแม่ก่คอยเราก็เลยอยากยากทำอยากพูเพราแม่นนะทที่ายชิงายโค้งขายให้ายหน้าก็เพื่อชีเจ้าคื่อว่านะ่นันวิขอโทษน้ำจ้าน้ำน้ยก็บอกอยากทานหันวัถะให้ไปางให้แม่วะ ไ้แล้ว่่างอนีนะได้แล้ว่เวียงมนเมนนได้ละประมาณนี้นะแปลว่าอยู่พุ่นมากนก็ได้ไม่นะมาต่อกันเลยล่เอาอยู่พุ่นมาใสเวท้งนาด้วนี่เใช่ อ๋อไม่ฉันไม่ฉันแปะตัวตัวเงาตัวเงาอยู่พุ่นคือมีอยู่นะตัวบริตัดเฮ้ยแป้าอีกแผ่นหนึ่งอีกแผ่นหนึ่งมาใส่ ตอนแรกีบ่าสิเอามาเมื่อนี้แหละประตูเุร่อเพลินบาว่างก็เลยโบได้เอามามเขาเวาดิบบว่างเพิ่มปูเพิ่มแก่ให้บาจงจีเอาเวทอ่าแบบตัวนี้เอพี่น้องเนาะดินชานชามหลด,ดก็ได้น้อยนอยเดียวเนาะโอ้หลดก็น้อยอเนาะใช่ไหม

Không, không không, không mình. mà mình thắc nó nọ ngoài cái mà đi hận đây nè phòng phòng บ่ทำกันบ่กุ๋ยกุ๋ย เกืบรูปลงหันเอาลึงขึ้นมาเราเกืบขาดครับเห็นว่าอย่างคาเคยอยู่<น>เกืบขาดเลยโดมกิตโตมเพื่อนน้องจ้อยันตกลงหันวัดมือมื้อนี้เปิดมาไว้พุ่นแห่งป้าไว้เป็นอาทิตย์พุ่นแหังสีแห่งบันม,มาไว้ ออ่างนี้เนาะแม่ก็ได้ทางนี้เป็นยังกิเทะลบลงที่อยู่เลยห้องนี้จ้างพูดเทยจังคือคงเป็นเขียนอ่ไม่ได้แหมแบบโอ้ยมาเป็นแล้วเวทนี่ฮันอยู่ประเทศนอกมันมืดบว่มันมันค่ำหอนอะไรก็แม่ ทำนี่ก็เริ่มชามมงบ่เดี๋ยวนี้ชามมงพี่จะพูดกันยศอยากชามมงคือกันนั่นแหละชามมงต้งแมนผู้ใดเพิ่นตื่นแต่เช้าเพิ่้ก็เป็นตอนเช้าแมนตื่นแต่เช้าแต่ผู้ใดเหตุงานกะตอนเช้ากันเขามื่นแล้วเพิ่นแจ้งเนาะแมื่นแล้ว่นแจ้งแต่มันก็เป็นบางประเทศนะในสมูนเฮาชามมงที่บางคนแจ้งได้ก็มีแต่ละประเทศมันสิบโขคือกันย่่ใช แบบมันเป็นไอเดียกันในบางบางประเทศก็เวลามันจะห่างกันสี่ชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงมันมันมาซ้ำกันนะเวลาประเทศนอกคนงานเขาแจกคนคนเนี่ยมาได้เนาะคนก็คือหาเงินง่ายกว่าทั้งแบบนี้หรอกเนาะ งนะที่ีเจริญแน่บ้านเฮาก็สมันนี no. ้นไยนเนาะ้ท่ห้กเนือว่าบยักแนวฮะยหมนเื่อยมือเพื่อเดืเื่อจีต๊กเพนหนึ่งมือหนึ่งย่างคำาไม่เป้นนี่ย่างง่ายนี่กะบุเก้นชามเพนชีเพนสองคนน่ะ เดือได้กับแบกมาอีกไรเน่างี้สามสิบสี่เนี่ยไปาสิแปาเดือยคือกันเฮากับตะกี้กัเฮาเฮ็ดเบยก็เต่น้อยผูไปเดือยไม่น้ำอีพอไปอัน S <S> ไม่เครื่องเพื <S <S 2> <S 2> <S 2> <that that ่อนเครื่องยังเรื่อยเลื่อยองคนก็พอเนี่ยแต่กี้มันโมมีได้เข้ามาจีจ้างมันบ่พอแล้วกัพอดีได้เอางัวตัวหนึ่งอันจ้างคนใช่อืดเข่าอืดนาำเนี่บอกบอกพอได้กินโยกเข่าหน่อยห่างบ่ได้อืดเข่าพอได้กินหักแต่ว่าเรื่องทุกเวียดทุกยังนี่ก็คือว่าเติมหนึ่งกันและเดือนชาตินั่นเป็นกับไปไล่อยู่นามัน có thể thay khi gắn à phải hàng ngân thì thay khi gắn hay là ta cả cả hàng ngân xưa không เดี๋ยวนี้แหละมันเริ่มอยากสบายแต่จัดจะติ้งโหดตัดไม่กมันแต่กี้ยังต้นเอาเมียไม่ไม่ยังใช่ควรอยู่ได้คอยไปอันไปตัดไม่ทำอะไรมันมีบ่นฮาดิแม่มีบ่นฮามีบรรรม่นชื่อ น้ำนี่ก็คือว,ว่าเนี่ยตะกี้บัดเพิ่มวัดกินน้ำส้างเนาะมันก็ได้ไปตักเนาะเดี๋ยวน,นี้บัดน้ำซื้อวะชวนไล่นนตะกี้ัน,น้อยู่ในกินวนลไลด้ดเลย,เยหาเดียไดเดีย,ดดยดจะไปนี่เริ่มอยากอึดแล้วก็เขียดมายังกัเดียวนี่มยังกันข่ามีอันพวกมันบอพวกอันฉีดยาชิต กระปูกระเป่งมายังน <Oops. S 1> <ent> ี่มันก็เริ่มตายเริ่มรับไปนะสามสิบแปดแล้วก็มีแต่สีอือมีแต่เต็มเลยนะเยอะเต็มเลยเต็มเลยเอ้าทักแน่ไดยพงษถึงเมียแต่ว่าพัวหายเลยค่ะ

แม่แม่ไดก็เฮาลงท้องลงยางนี่มันอยากเมื่อยดาเป็นไข้เป็นยาทุกปบาดนีอ้าวเมื่อยบาดเนาะเป็นยังแม่น่เอ้นี่กเบิงพังเบิงนี่น่าสิพอแต่อันตัวนี้เนาะเฮเนาะแม่เหลือตน้อเหลือเ็กน้อยได้กเดือกกสิเทไปพุ่นนี่พอเนาะ nè nó ơi em lên này bọn nó mẹ này đây này cái gì nhau xăm mình chơi với nhau แม่แม่เลอ,เอนนจอยนะเจ้ายเอหลังเลยนะเ,าเนาะเลือน้ย่า่าวจิตแม่เปาจิตจังน,<อ>น้อยเพื่นกับไข่เน่ได้เพิ่นมีรด,ดมียังเน่เพิ่นไปวไ้มาว่าแล้วบ่เพิ่นเห็นเพิ่นลงคลิปไปซื้อรด,ดใหญ่อยู่มืนอนเพ่นลงบนั้นบเม่ เดี๋ยวน้องคิดดินเป็นยังน้อยหนึ่งเราเพี่ยงเนาะน้องดาวเราก็ไปโกเพื่อนน้องชระพี่น้องนิดนึงนะให้น้องไปหาปั๊บใส่เท้านั้นทางใดก็บปากน้ำเอฟซีบัตรจูบุญสนน่ะที่เขาไม่กำลังใจก็ขอขอบุญขอบพุณนอะไรพี่น้องคลิปนี้ก็จะรำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนขอเก่าเค้ามาสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตจูบุญสคนเนาะ